คุณเคยสงสัยไหม ว่าน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกอยู่ที่ไหน และนี่คือ แปด น้ำตกที่สูงที่สุดในโลก โดยเฉพาะที่สุดท้าย สูงจนคุณต้องร้องว้าว อันดับที่ แปด พูอูกาโอคูฮาวาย สูง แปดร้อยสี่สิบ เมตร ตั้งอยู่บนเกาะโมโลไค เป็นน้ำตกที่ดูสง่างาม ราวกับเส้นไหมบนหน้าผา อันดับที่ เจ็ด น้ำตกบาไลฟอสเซน นอร์เวย์ สูง แปดร้อยห้าสิบ เมตร ไหลเป็นสายบางๆ ตามหน้าผาสูงชัน ปริมาณน้ำขึ้นอยู่กับฤดูน้ำหลาก อันดับที่ หก น้ำตกวินฟอสเซน นอร์เวย์ สูง แปดร้อยหกสิบ เมตร น้ำจากธารน้ำแข็งละลาย ไหลลงหน้าผาหินยาว เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในยุโรป อันดับที่ ห้า น้ำตกยุมบิลล่าเปรู สูง แปดร้อยเก้าสิบหก เมตร ถูกค้นพบเพิ่งไม่กี่ปีมานี้ รอบๆ มีเส้นทางเดินป่า วิวสวยมาก เหมือนเดินอยู่ในโลกนิทาน อันดับที่ สี่ น้ำตกโอลูอูเปนา ฮาวาย สูง เก้าร้อย เมตร น้ำตกสุดบางเฉียบบนหน้าผาสูงชันของเกาะโมโลไค จะมองเห็นได้จากเรือ หรือเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น อันดับที่ สาม น้ำตกเทรสเฮอร์มานัสเปรู สูง เก้าร้อยสิบสี่ เมตร ชื่อที่แปลว่าสามพี่น้อง เพราะมีน้ำไหลเป็นสามสาย ตั้งอยู่กลางป่าลึกดูขลังและน่าค้นหา อันดับที่ สอง น้ำตกทูเชล่า แอฟริกาใต้ สูง เก้าร้อยสี่สิบแปด เมตร น้ำตกแบบขั้นบันไดที่ไหลลดหลั่นกลางภูเขา ช่วงฤดูฝนจะสวยที่สุด เหมือนม่านน้ำขนาดยักษ์ อันดับที่ หนึ่ง น้ำตกแองเจลเวเนซุเอลา น้ำตกที่สูงที่สุดในโลก สูงถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร ซ่อนอยู่กลางป่าอเมซอนสุดลึกลับ ได้ชื่อจากนักบินจิมมี่แองเจลที่บังเอิญค้นพบขณะบินสำรวจทองคำ แล้วคุณล่ะ ถ้ามีโอกาสได้ไปเยือนสักแห่ง คุณอยากไปน้ำตกไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกกันหน่อย